สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮรายการดีรายการเดิมนะครับนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ทุกท่านได้พบกับนี่ทีวีแมกกาซีนนะครับนี่ฉบับที่ 391 นะครับสั่งมา 10 เล่มก็ได้ลายเซ็นท่านประธานสมคิดเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากสั่งเยอะนะครับนี่ได้มา 1 เล่มนะครับ ลายเซ็นเล่มนี้ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ภายในเล่มกันนะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวเอาเล่มที่ไม่ใช่ลายเซ็นมาดูนะครับอ่ะดูที่หน้าปกกันก่อนครับหน้าปกเป็น นี่ครับ StreetFighter นะครับฉบับที่ 391 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับStreetFighter กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากนี่ครับ ที่ StreetFighter กลับมาเพราะนี่เลยครับนี่ ฉลองนะครับอัลบั้มสะสม StreetFighter II ในตำนานแห่งยุค 90 นะครับที่หลายคนรอคอยกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ฉบับนี้นะครับฟรีนี่ดูครับแถมอะไรมาฉบับนี้แถมฟรี Special Big Card StreetFighter II 1 ใบนะครับมีให้สะสมทั้งหมดนี่ครับ4แบบนะเขียนไว้4แบบนะครับแล้วก็ แบบ SP 001นะครับมีทั้งหมด100ใบและใน100ใบคัดไป30ใบเพื่อให้ท่านประธานได้เซ็น run number นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เราจะได้ การ์ด1ใน100ใบไหมนะครับเราคาดหวัง1ใน100ใบนะครับเดี๋ยวไปดูภายในตัวเล่มกันขอเอาการ์ดออกมาก่อนนะครับนี่ ครับการ์ดแถมอยู่ข้างในเล่มนะครับนี่เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นซอง รุ่นเก่านะเขาบอกเป็นซองรุ่นเก่าเป็นลาย artist นะครับเป็นลาย Animate รุ่นเก่านะครับ นำมากลับมาทำอีกทีหนึ่งนะครับโอ้สวยงามครับซองทรงคุณค่านะใครอยากเก็บซองก็เก็บได้นะครับซองทรงคุณค่าครับ เดี๋ยวไปดูภายในเล่มกันนะครับ หน้าปก StreetFighter นะครับภายในเล่มจะมีอะไรบ้างเปิดมาเช่นเคยครับจะต้องมีโปสการ์ดประจำเล่มนี่ครับโปสการ์ด StreetFighter นะครับเล่มนี้ นะครับแล้วก็ ด้านหลังก็ อุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนยังไม่เลิกโปรโมทการ์ดคอลเลคชันอุลตร้าแมนนะครับขายดิบขายดีจริงๆนะครับ การ์ดอุลตร้าแมนหาซื้อกันได้นะครับที่ Shopee Lazada หรือออนไลน์ของเซเว่นนะครับใครอยากซื้ออะไรไปอุดหนุนกันได้รวมถึงการ์ดเก่าๆทั้งเซนเซียแล้วก็ StreetFighter 2 ยังไม่หมดนะครับเริ่มกันที่นี่ครับ StreetFighter Character นะครับตัวละครบัลล็อกนะครับผมไม่เคยเล่นนะครับก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับตัวละครข้อมูลนะครับใครที่เป็นสายเกมก็น่าจะชอบนะครับ กลับมาอีกแล้วครับนี่ครับอัปเดตข่าวใหม่ของ Mask Rider กาบุนะครับ Mask Rider กาบุโอ้ยดีดูอย่าง Mask Rider เป็นแบบนี้นะครับให้ดูใกล้ๆครับโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับผมไม่ได้ตามตระกูล Mask Rider มานานแล้วนี่ครับ ขออภัยนะครับที่มีแสงมืดวิบวับหรือสะท้อนแสงจากหลอดไฟนะครับเนื่องจากได้มาคืนวันพฤหัสก็เอามาเปิดเลยนะครับเพื่อจะลงคลิปของเราในวันศุกร์นี้นะครับ นี่ครับ อาวุธนะครับ อาวุธโอ้โหอย่างเท่เลยครับอย่างเท่ แล้วก็แนะนำปีศาจกรานิวใหม่นะครับปีศาจของ มาไรเดอร์กาบุนะครับ แล้วก็รวมถึงอัปเดตเข้าใหม่ขบวนการบูมบูมเจอร์นะครับขบวนการบูมบูมเจอร์ชุดเท่มากครับนี่เดี๋ยวนี้ เขามีชุดคลุมด้วยเหรอครับนี่อย่างเท่เลยครับดูครับ โอ้โหอย่างเท่เลย มีชุดคลุมซะด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับอัปเดตเข้าใหม่นี่เป็นอุลตร้าแมนอาร์คนะครับอุลตร้าแมนอาร์ค โอ้โห ยอดมนุษย์ที่ ต้องรอพลังใกล้หมดก่อนถึงจะปราบสัตว์ประหลาดนะครับโอ้เกาะกระแสอินเทนกับจักรวาลหมูเด้งนะครับจักรวาลหมูเด้งโอ้โหมีแผนผัง หมูเด้งให้ดูด้วยนะครับว่านี่ แลมโบ้กับโจนานะครับซึ่งแลมโบ้ตายไปแล้วได้เกิดมาเป็น อะไรเนี่ย กัญญาแล้วก็พะโล นะครับอะไรเนี่ยโหดูยากนะครับ แล้วก็โอ้โหมีมังคุดด้วยตายไปแล้วแล้วก็มีโกะมีคากิ นะครับมีหมูหวาน มีโทนี่ณเดชน์ หมูตุ๋นนะถึงจะเป็นหมูเด้งนะครับมียาย่าดอกคูณยาย่าในทีหมูด้วงโอ้โหเยอะมากครับนี่คือจักรวาลของหมูเด้งนะครับ อ๋อเกาะกระแสอินเทนนะครับใครอยากดูไปอ่านได้นะครับตรงนี้นะครับ ใครชอบหมูเด้งก็โหมาลามมาถึงทีวีแมกกาซีนเหมือนเดิมนะวิสวอต เรื่องนี้เห็นเขาแนะนำอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ตามอาจจะสนุกก็ได้นะครับใครที่ชอบอนิเมะนิวก็รอติดตามได้วิสวอตนะครับ แนวแฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้นะครับแล้วก็ Red Ranger ผจญภัยในต่างโลกครับ นี่ก็เป็น เฮ้ยนี่น่าสนนะน่าจะเป็นขบวนการเรนเจอร์หรือเปล่าที่ไปต่างโลกเดี๋ยวลองหาดูนะครับ แล้วก็นี่ครับปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุงไม่รู้กรุงไหนนะครับกรุงเทพหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะขออภัยครับ แล้วก็ Animate Run in Japan แนะนำเรื่องใหม่ๆนะครับผมไม่ได้ดูครับซีซั่นนี้ดูแต่ดราก้อนบอลไดมะแล้วก็บูบล็อกนะครับยูบล็อกที่ผมดูนะครับอินาซุมะ เอเลเว่นนี่แต่ผมยังเด็กเลยการ์ตูนเตะลูกบอลเป็นไฟนะครับ โกเอนจิผมจำชื่อไม่ผิดนะแล้วก็นี่สติกเกอร์ Street Fighter นะครับใครอยากสะสมสติกเกอร์อัลบั้มเพื่อไปแลกของ box set การ์ดหรือ box set เหรียญก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือ box set การ์ดพิเศษนะครับนี่ถ้า StreetFighter ถ้าเราไปแลกนะครับนี่ครับ แล้วก็ box set เหรียญนะครับนี่ดูว่า box set เหรียญ ขออภัยนะครับอาจจะมืดไปหน่อยนะครับนี่ box set เหรียญนะครับ นี่ก็ big card นะครับนี่พูดถึง big card ในทีวีแมกกาซีนฉบับนี้มีทั้งหมด4ลายนะครับให้ลุ้น4ลายแล้วก็มีลายเลเซอร์1ลายนะครับ SP01 มาดูว่าเราจะได้กันไหมนะครับในท้ายคลิปและตรงนี้ยังพูดถึงการ์ดอุลตร้าแมนอยู่นะครับเดี๋ยวไปเร็วๆนะครับเริ่มช้านะครับพูดถึงอุลตร้าแมนเปิดตำนานอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ไฟนะครับ ใครชอบก็จัดกันได้นะครับ ยิ้มหน่อยหน้าดาราจำเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ อันนี้อาจจะเป็น พูดถึงของเล่นเก่าๆที่เกี่ยวกับดารานะครับ นี่ครับ Baby Tree ใครชอบ Baby Tree กล่องสุ่ม ก็มีให้อ่านนะครับสกู๊ปบทความ Baby Tree นี่ครับ สกู๊ปบทความ Baby Tree แล้วก็พูดคุยสไตล์ทีวีแมกกาซีนนะครับพี่วัดหรือวัชรินทร์เรียมนักเขียนการ์ตูนไทยนะครับคนนี้ผมไม่รู้จักนะครับว่าเขียนเรื่องอะไรอ๋ออาจจะเป็นการ์ตูน สมัยเก่าเลยโอ้โหนี่นะปกโดเรมอนน่าจะเป็นคนวาดนะครับ ไอ้มดแดงโอ้โห แล้วการ์ตูนผีหรือเปล่านี่จอมันบูครับนี่จอมันบูกับบาร์บี้ดี้ <laughs> นี่ครับใครชอบ อ่านก็ไปอ่านได้นะครับสกู๊ปบทความนะครับแล้วก็หนังใหม่ นะครับหนังใหม่ ใครชอบหนังก็มีให้อ่านเหมือนกันนะครับเกมนิว ไม่รู้จักนะครับผม รอเล่นเกม ROM Classic อยู่นะครับ เกมพวกนี้ผมไม่ค่อยรู้จักหรอกมีนี่ครับ Fairy Tail 2 เกมนะครับ Fairy Tail 2ก็เช่นเคยครับสกู๊ปของ ROV ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ไฟเตอร์สุดโหดทุบพื้นสนั่นนะครับ ใครแฟน ROV นะครับ Ragnarok นี่ครับ The Ragnarok นะครับ หวนคืนสู่เกมคลาสสิกโอรีวิวใน ไอแอสโตนนะครับได้1กว่า 1.4 1.9 ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ห่วยมากครับ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมเข้าไปอ่านรีวิวมาเฉยๆนะครับใครอยากลองเล่นไปเล่นได้นะครับแล้วก็เกมดังในอดีตนะครับไม่เคยเล่นนะครับรับสารภาพเลยครับเล่นไม่เยอะครับ แล้วก็นี่ครับชุมชนคนรัก Star Wars ก็กลับมาอีกแล้วนะครับและสุดท้ายก็นี่ครับอัปเดตของเล่นใหม่ นะครับเราโทคุฮีโร่นะครับอัปเดตของเล่นใครชอบของเล่นอะไรก็ไปตามกันได้ไปตามซื้อกันได้นะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับทีวีแมกกาซีนฉบับที่391นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิด Big Card Laser Special นะครับ SP ของทีวีแมกกาซีนฉบับที่ 391 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้การ์ด1ใน100ใบหรือไม่นะครับเริ่มจากซองที่1เลยครับเดี๋ยวจับก่อนการ์ดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตัดผิดนะครับไปตัดเข้าการ์ดนี่จี๊ดเลยนะเดี๋ยวแกะได้เปล่าเดี๋ยวผมลองดูกันว่ามีที่ให้แกะไหมแต่ซองนี้ เหมือนจะ มีให้แกะด้านข้างนี่นะครับ เดี๋ยวใครจะตัดก็ได้นะเดี๋ยวลองแกะดูก่อน นะครับแกะด้านข้างครับ โอ้ยแกะไม่ออกผมว่าตัดดีกว่า และน่าจะไม่โดนข้างบนนะครับ แกะแล้วอาจจะทำให้การ์ดเรางอด้วยนะครับ ดูนะครับ2ที่1ถ้าเป็นอย่างนี้คือธรรมดาแล้วครับ นี่ครับ ถ้าขอบออกมาวิบวับวิบวับเหลืองๆนะครับอันนั้นใช่เลย การ์ด100ใบSP 01นี่ครับคือหน้านี้นะครับแต่ว่า ไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่คือธรรมดานะครับนี่จะเป็นลายพุนะครับนี่ครับ ลายพุด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ ใบที่1นะครับ มี4แบบดูว่าเราจะได้ครบ4แบบไหมนะครับถึงไม่ได้ การ์ด1ใน100ใบก็ขอครบ4แบบนะครับ10เล่ม หวังว่าเราคงไม่ผิดหวังนะครับ ใครอยากเก็บซองอันนี้เป็นที่ระลึกก็คุ้มค่าอยู่นะครับผมว่าใช้เก็บได้นะครับ ดูพร้อมกันครับเริ่มจากดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ1ไปโอ้โห โผล่มาก็ซ้ำแต่เริ่มเลย นะครับ โอ้โห01นะครับ01ต่อกับซองที่3นะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ลุ้นครับ ข้างหลังสีแดงนะครับข้างหลังสีฟุ๊บ04นะครับตัวนี้04นะครับ04นี่ครับ ขอวางแยกนิดนึงนะครับ เยือกนิดนึงนะครับ ให้เหลือพื้นที่นะครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้เผื่อจะวาง02กับ03ด้วยนะครับ เดี๋ยวจับก่อนเดี๋ยวไปตัดเข้าการ์ดนะครับเผื่อได้แล้วเสียดาย นะครับ ซองที่4ครับมาลุ้นกันครับ ดูขอบเลยครับไม่ใช่ครับขอบไม่ใช่แล้วก็โอ้โห04เรียกหา2ใบนะครับ มันเป็นเคลือบเลเซอร์มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะแต่เหือ ถ้าเราได้คุ้มก็สวยงามนะครับถ้าได้ครบนะครับ SP 04นะครับ4ใบแล้วครับใบที่5มาลุ้นกันครับ ใบที่5ดูกลับละฟุบโอ้โห ST 01โอ้โห01มา3ใบ04มา2ใบอะไรกันเนี่ย ผ่านไปครึ่งทางเพิ่งได้2ใบนะครับมา นะครับ1ใน100 1ใน100 1ใน100บางคนซื้อ5เล่มก็ได้แล้วแล้ว10เล่มไม่ออกสักทีครับ เชิญท่านประธานส่งท้ายหน่อยครับ01อีกแล้วเหรอ โอ้เป็นอะไรกับ01หรือเปล่าครับ แล้วมันไม่ใช่01ที่เป็น1ใน100ใบอะดูดิครับเนี่ย4ใบแล้ว01ซิดแล้ว อันนี้ ของไม่ดีด้วยอันนี้ครับ โอ้โหใจร้ายมาก หยิบให้เราแต่01นะครับ ทำไมเราไม่ได้02หรือ03บ้างล่ะครับ ไม่ใช่100ใบนะครับลุ้นไม่ซ้ำโอ้โหขอบฟ้ามาอย่างนี้ อ๋อไม่ซ้ำครับ0303อย่างน้อย03ก็ยังมานะครับ เหลือ02นะครับ ไปต่อกันนะครับ อีก3ใบ โอ้โห เห็นหัวก็รู้แล้วว่า01โอ้โห ไปแล้วครับ2ใบสุดท้าย ไม่มาแล้วล่ะครับ1ใน100ใบ ถ้ามามันควรน่าจะมาแล้ว สักวันมันคงเป็นของเรานะครับเดือนพฤศจิกายนไม่ใช่เดือนของเรานะครับ อย่างน้อยยังครบครับ02มาโอเค02มาครับโอเคครบแล้วครับ01 02 03 04ที่เหลือก็แค่1ใน100ใบกับซองสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับ ออกไม่ออกมาลุ้นกันนะครับออกไม่ออก ออกไม่ออกมาลุ้นกันครับ ออกไม่ออกครับ1 2 3ไม่ออกครับ02มาครับ10ใบนะครับได้ ครบนะครับแต่100ใบ ไม่ออกนะครับนะครับสำหรับวันนี้ผม KuhakuPT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับแล้วก็รอพบกับทีวีแมกกาซีนในฉบับ ที่392ของเดือนธันวาคมนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะซื้อมาเหมือนเดิมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วครับพร้อมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ